เทศบาลนครแม่สอดจัดให้มีการบันทึกเทปถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ค่ะ
ที่ห้องพรรณรายชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด สั่งการให้ว่าที่พันตรีไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองงานวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอด จัดเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคและเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจกรรมทำการบันทึกเทปถวายพระพร เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยจะมีการนำภาพเสนอทางช่องเคเบิลทีวีท้องถิ่น เพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดและเว็บไซต์ของเทศบาลนครแม่สอด โดยได้เปิดให้มีการบันทึกเทปตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 17 เดือนกรกฎาคม 2563 เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 สำหรับผู้ที่สนใจบันทึกเทปถวายพระพร สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และนัดหมายกำหนดเวลา เพื่อมาบันทึกภาพได้ที่กองวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอด หมายเลขโทรศัพท์ 055 547 449 ต่อ 302 หรือ 081 740 0137